ปักหมุดพิกัดข่าวนี้ต้องบอกว่าชาวชัยภูมิทุกคนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแน่นอนครับว่าสิ่งที่น่าติดตามจากหน่วยงานราชการต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการป้องกันและดูแลในเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมว่าปีนี้จะมีแนวทางป้องกันและเตรียมรับมืออย่างไรวันนี้ครับพาไปติดตามหนึ่งหน่วยงานที่ต้องบอกว่าวันนี้มีการขยับเขยื้อนแล้วเพื่อเตรียมรับสถานการณ์น้ำในปีนี้ครับพาปักหมุดไปที่พิกัดใจกลางเมืองชัยภูมิกับนายกเทศบาลเมืองเตรียมลุยรับฤดูฝนป้องกันผลกระทบโซนเศรษฐกิจ นายธีวราวิทนากรเตรียมความพร้อมป้องกันน้ำท่วมเมืองชัยภูมิ ช่วงหน้าฝนของทุกปีที่ผ่านมาเมืองชัยภูมิน้ำจะท่วมตลอดจากสภาพตัวเมืองที่เป็นแอ่งกระทะบ้านเมืองที่เจริญขึ้นพื้นที่รอบนอกเมืองมีการถมดินสูงจากเดิมเพื่อสร้างอาคารบ้านเรือนเป็นจำนวนมากขึ้นการจะแก้ปัญหาน้ำออกจากตัวเมืองนับว่าเป็นงานที่ยากยิ่งขึ้นครับ บวกกับปีนี้สภาวะเอลนีโญในขณะนี้จะอ่อนกำลังลงและเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะเป็นกลางในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งจะส่งผลให้มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้นที่จะเปลี่ยนสู่สภาวะลานีญา กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้นในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ตลอดจนถึงต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้นายธีวราวิทนากรนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมินำเจ้าหน้าที่กองช่างตรวจสอบความพร้อมเครื่องสูบน้ำยักษ์ขนาด สาม คิว จำนวน ห้า เครื่อง ที่ติดตั้งไว้ สาม จุดพร้อมได้ระดมเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเร่งลอกท่อระบายน้ำทั่วเมืองที่อาจจะมีดินทรายไหลลงไปอุดตันบางช่วงทำให้ขวางทางไหลของน้ำฝนในกรณีฝนตกหนักน้ำในท่อไหลไม่สะดวกอาจทำให้น้ำเอ่อล้นขึ้นมาท่วมทางสัญจรภายในเขตเทศบาลเมืองสร้างผลกระทบให้กับประชาชนเนื่องจากในเขตตัวเมืองมีสถานที่ราชการและย่านการค้ารวมถึงบริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะเป็นพื้นที่รับน้ำฝนได้อย่างดี ที่ผ่านมาฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกที หลังจากนายธีวราวิทนากรได้นำเครื่องสูบน้ำยักษ์ติดตั้งไว้ถึงสามจุดเพื่อสูบน้ำฝนจำนวนมากที่ไหลมาจากท่อระบายน้ำลงตามท่อบล็อกคอนเวิร์สขนาด สอง เมตรจากงบประมาณของกรมโยธาธิการและผังเมืองที่สร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้รับน้ำจากรอบเมืองตามถนนสายต่างๆได้ไหลมารวมที่จุดตั้งเครื่องสูบน้ำยักษ์รับน้ำเป็นช่วงๆเพื่อระบายน้ำออกนอกเมือง ก่อนหน้านี้นายกธีวราวิทนากรได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮ ลอกลำห้วยเสียว เพื่อนำวัชพืชผักตบชวาและสิ่งกีดขวางทางน้ำออกทั้งหมดไว้ก่อน
เราเนี่ยในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยมันเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะเป็นที่ลุ่ม น้ำก็จะมารวมกองกันอยู่ในเมืองเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นทุกปีเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนล่วงหน้าประมาณ สามสี่ เดือนนะครับเทศบาลเมืองชัยภูมิของเราเนี่ยก็จะทำการขุดลอกคลองเอาวัชพืชพวกผักตบชวานะครับออกซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นชุมชนหนาแน่นดังนั้นเนี่ยมันจะมีคลองระบายน้ำซึ่งเราสามารถเอาเครื่องจักรแมคโครเนี่ยเข้าไปลอกคลองได้นะประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร แต่ในส่วนอีกประมาณ เจ็ด กิโลเมตรกว่าเนี่ยเราต้องใช้กำลังคน นะครับซึ่งตรงนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองชัยภูมิโดยเฉพาะงานป้องกันและงานเทศกิจ ที่ช่วยกันทุกฝ่ายนะครับต้องทำงานกันล่วงหน้าประมาณ สาม เดือนนะครับลงทำงานกันทุกวันเพื่อที่จะเอาใช้กำลังคนนะครับไปตัดวัชพืชแล้วก็ลอกคลองออกให้ลอกพวก วัชพืชกับที่สองข้างตลิ่งนะครับแล้วกลางคลองเนี่ยออก นะครับก็ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรกว่า
และนี่ก็เป็นภาพรวมในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิที่วันนี้มีการเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูน้ำหลากปีนี้ครับ กับผมนที นิลกลัดนักข่าวพลเมือง Csite ThaiPBS รายงาน